สวัสดีค่ะ วันนี้แอมจะมาย้อมผมอันนี้ของเบอร์รีน่าเนาะไม่มีสปอนเซอร์ทั้งนั้นนะจะเป็นสีม่วงเลยค่ะ ม่วงนะ A6 นะคะ ก็จะมีแกะมาก็จะมีอันนี้ไฮโดรเจนเนาะ9%เนาะแล้วก็อันนี้ สีเนาะก็จะไม่กัดผมเพราะเคยกัดมาแล้วแต่ก็คืออยากลองดูโดยที่เราไม่กัดนะก็จะมีถ้วยอะไรก็ได้ที่แบบแล้วก็แปรงเอาขนแล้วก็ถุงถ้าไม่มีถุงมือก็ใช้ถุงมือธรรมดาได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็เจาะเลยมันจะมีให้เจาะ ปุ๊บ แล้วก็บีบไล่เลย จะไม่กัดสีนะคะ ผมฉันจะไม่กัดสี เพราะว่ากัดบ่อยแล้ว ผมมันจะพัง เป็นคนที่แบบชอบย้อมผมมาก คือแบบถ้าแบบสีแบบเนี้ยแค่เนี้ยมันอ่อนแค่เนี้ย ก็รู้สึกแบบไม่ใช่ ต้องย้อมตอนแรกว่าจะย้อมสีเขียว แต่แล้วกลัวมันไม่เขียวสวยอะเพราะอื่นก็แพงช่วงนี้งบประหยัดเราก็ต้องหาอะไรที่มันพอจะถูกแค่นี้แค่42 บาทเองค่ะ ค่อยๆม้วนกลับลงไปเนาะ อู้ อย่างนี้ต่อไป บีบให้มันสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ใช้แปรงนะคะแปรงที่ผ่านสมรภูมิมาเยอะมาก เสื้อนี้ก็เหมือนกันไม่กลัวนะคะเสื้อนี้ แล้วก็จะไปใส่ไฮโดรเจนนะคะ9%เนาะที่ไม่ซื้อจากผมมาเพราะว่าอันนี้เราก็9%แล้วอะ แล้วเราก็จะมาเปิดฝาออก มันจะมีจุกเนี่ยให้เราเปิดออกนะ เปิดจุกออกก่อนนะคะ ระวังเด้อเบอร์น่าแสบ แต่มันถูกเนาะ เอาให้หมดเลยค่ะ อุ้ยได้ ทิ้งเลยไม่จำเป็นแล้วทิ้งเลยแล้วเราก็คนนี่มันได้อย่างนี้ ได้อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราจะมาคนก็เราเริ่มได้ทั่วหัวแล้วเนาะ นี่ใช้ให้หมดใช้ให้หมดเลย โบะไป รู้สึกว่า เป็น <laughs> เต็มเลย สนุกค่ะสนุก เรา <laughs> จะช่วยมันสนุก ข้างหลังก่อน รู้สึกได้ถึงว่าเปื้อนเลยแล้วทีนี้ก็จะต้อง หมักไว้ เวลาหมักนะคะก็จะรวบผมแบบนี้ก่อน ม้วน ม้วน โอ้ ความเปื้อน อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะที่เป็นเสื้อสำหรับย้อมอย่างเดียวเลยค่ะ เราก็เสร็จแล้วทีนี้เราก็รอ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ออกนี้เลยได้ไปล้าง